ครับเป็นตัวแทนปุ๋ยไทยเวอเรสต์นะครับศูนย์อำเภอบางสะพานนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้ได้มาเยี่ยมสวนพี่ชาญนะครับ นั่นคือมันเป็นยังไงครับพี่ชาญ
ที่แรกออกลูกอะครับ
ออกลูกนะ
ออกลูกรอบรอบโคนเลย
ใช่
แล้วอยู่ๆก็ กลายเป็นผู้
มัน แต่ตัวผู้นะครับ
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขปัญหาให้พี่ชาญนะครับ
โอ้ นะครับ แต่ว่าทางนี้ไม่เคยแต่งเพิ่งมาแต่งนี่แหละครับเมื่อก่อนจะ
อันนี้ต้องดูผลประมาณสักเดือนนึง ว่าจะเห็นผลไหม
อืม
ครับแล้วก็ใน1 เดือนเรามาตามผลต้นนี้ดูนะครับ ว่า จะกลับมาสู่สภาพเดิมไหมครับ ครับผมมากครับ